ตั๊กแตน ตั๊กแตนนะครับ
อืม ที่อร่อย
กินอร่อย
ใช่
กินสดๆหรือว่าต้องต้องเผา
เออเผา
เผาอ๋อ บุญรอดนายอายุกี่ปีแล้วลุง
ไม่รู้
ไป
ลองชิมดู
ดูละกำสักลูกดิ
ลองชิมลองชิมอ่ะ
เว้ย เปรี้ยวหวาน
ที่กยัดลูกอ่ะ
ดูนะ
เออ
แค่รู้
อืมอืม
เอ้ย ป้าเขาจะลองชิมดูมันเปรี้ยวจริงไหม
อันนี้เปรี้ยวอยู่
มันหวานจริงบ่
เรียวเยอะเขาเชื่อตาวิ่ง
เป็น
เขาชื่อแบบ
คือเยอะ
ชี่เขาชี่เหรอ มาไปดูโปร
ทุบโล
อืมอยากพูดกันมา
อืมนี่ทุกคนข้าวโพดนะครับเผานะ
มา ลวกกินดีกว่า
มันก็อยู่ข้างบ้านเนี่ยเลยนะที่แม่ผมปลูกไว้ แต่มันเผาเยอะไปหน่อยนะมันเลย
มันต้องเผาให้ไหม้มันถึงจะหอม
ไม่ ไม่เกรียนไปเลยนะมันจะเป็นมะเร็งเอาสิลูกพี่เอ้ย โอ้ยทุกคนช่วงเวลาตอนบ่ายนะครับอาจจะกินข้าวเสร็จนะเดี๋ยวจะมาปลูกข้าวแล้วนะครับตอนนี้มีสามคนนะมันก็จะไวขึ้นมาหน่อยนะครับ
แล้วบอกเขาตัวโจรนี่ เนี่ยทุก ที่บอก แต่เขาแต่ลืมว่าตุ่มอยู่ที่ปอ
เออแต่ก็นี่แหละมันมือเสือ
ล้มไปแล้วต้นนึงนะ
ให้ล้มไปแล้วต้น
ใหญ่มากเลย
หลักมันเอาไม่อยู่อ่ะ
อันนี้สองปีแล้วนะ
ใช่ นี่ทุกคนหน้าที่ของผมแล้ว เป็นอันนี้อันนี้จะเป็นเหมือนไม้กวาด ไม้กวาดผมก็ต้องไล่กวาดนะครับ ที่ลุงเนี่ยหยอดหยอดไว้นะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับอันนี้ลุงหยอดไว้นะ นี่ครับผมก็ต้องไล่นะครับใช้อันนี้นะกวาด แค่นี้ครับ แค่นี้นะง่ายๆครับ อืม อ่ะ
นี่ เอาสัก สิบหลุมพอหนึ่งแถว เดี๋ยวถ่ายให้เอา เดี๋ยวมองไม่เห็น นี่ก็บะกับอันนี้หรอเนี่ย ยาวไปนู่นเลย
ไหน
ก็ห่างก็ประมาณคืบกว่าๆเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย
หลุมที่เราขุดก็จะห่างประมาณคืบกว่าๆนะ
คืบกว่า
อืม
เพราะถ้าห่างกว่านี้ถ้ามันถ้ามันตกจะหลุมตกลงก็ห่างเยอะ
ใช่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะตกจะห่างเยอะนะ
บางทีมันไหลหลุมมันก็ลงมันก็ลงบ้างแหละ มันก็มีลงบ้างแหละ
อืม
อ่ะ แจ็คลองนะอ่ะ
เดี๋ยวผมจะลองทำดูบ้าง
โอเค
ก็ไม่ได้ยากนะ ก็ไม่ยากนะทุกคน
ก็อย่างงี้อืม
อันนี้นี่นี่ทำไปไวๆนะเนี่ย
ถ้าไม่มีหินอะสบายมาก
เนี่ยทำแบบ ไวๆนะ อืม ยังไม่ใช่มืออาชีพเลยผมเนี่ย
ไม่ลองไม่รู้
ลองไม่ดูอ่ะตรงนี้หินเยอะนะ มันจะแทงยากหน่อย แค่นี้เองง่ายๆครับผม
โอเค
ทุกอย่างมันต้องมีการผ่านการฝึกฝนนะมันถึงจะ ชำนาญนะครับ โอเคเดี๋ยวทำงานกันต่อครับ ทุกคนตอนนี้ฝนก็ลงนะครับ
มาแล้วเว้ยฝนมาแล้วเว้ย
มันตกไปปล่อยๆนะ
พักก่อนห้านาที
เดี๋ยวต้องพักก่อนห้านาทีนะต้องพักให้ฝน รอดูฝนก่อน
หายก่อน
อืม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปียกนะทำงานต่อ ลำบากนะครับ
แค่นี้
เดี๋ยวผมไล่กบตรงนี้ให้หมดก่อน
โอ้ย นะเอาโค้งนะข้าว
ทุกคนเมื่อกี้เหมือนฝนจะตกหนักนะตอนนี้คือ ฝนเนี่ยหยุดลงแล้วนะครับ
มันจะตกอีกรอบนึงแล้ว
ไม่รู้จะตกอีกรอบหรือเปล่านะ
ว่าว่าคน
นั่งพักกันก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวงานไม่เดินนะ นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวจะหลับนะครับ บุญรอดไปไหน บุญรอดไปไหนมัน มาหาคนนะอยู่ที่บ้านคนเดียวเหงา บุญรอดน่าอายุกี่ปีแล้วลุง
ไม่รู้
หลายปีแล้วนะเป็นสิบน่าจะสิบกว่าปีแล้วนะนะ
อืม
ตั้งแต่ผมอยู่
โอ
อายุสิ้บห้านะ
โอ้
เนี่ย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเวิร์กนะครับ เมื่อกี้ลงไปสุดนู่นนะ ลงไปสุดตรงนู่นนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ก็ต่อไปอีกหนึ่งจุดนะ เป็นไงบ้างครับลุงเหนื่อยไหมครับ
นู่นครับ
เหนื่อย <laughs> คิดว่าไม่เหนื่อยนะ ยิ่งแก่เนี่ยยิ่งแข็งแรง ใช่ไหมใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
โอ้
ทุกคนก็ เดี๋ยวนั่งพักกันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะ พักผ่อนก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยเริ่มงานกันต่อนะครับ นะลุงเนาะ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวนั่งพักก่อนนะครับ ตั๊กแตน ตั๊กแตนนะครับ
อืม ที่อร่อย
กินอร่อย
ใช่
กินสดๆหรือว่าต้องต้องเผา
เออเผา
เผา
อืม
อ๋อเอาไปเผานะเนี่ย ตั๊กแตนนะมันจะมันใช่ไหม
ใช่
มันนะ นี่ มันก็อยู่ตามไร่นั่นแหละนะ
อืม
น่าจะมากินดอกข้าวโพดเนี่ย ใช่ไหมลุง
ใช่
ทุกคนตอนนี้ก็เลิกงานกันแล้วครับ พักผ่อนนะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ หกโมงเย็นพอดีนะเลิกงานแล้วนะ ไม่ทำงานแล้วนะครับ พักผ่อนนะครับนี่ อาบน้ำอาบท่ากินข้าวนะครับ
อี
บุกเดี๋ยวเอามาต้มนะ ต้นบุก
ไม่ใช่บุกป่านะบุกป่าอย่าไปกินนะ อันนี้บุกเลี้ยง
ต้นบุก บุกเลี้ยง
ปลูกเองอ่ะ ดอกปื้ออ่ะผม
ไป
ลองชิมดู
ดูละกำสักลูกด้วย
ลองชิมลองชิมอ่ะ
เว้ย เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวอมหวาน
เอามาจะกินกันดูดิ
กินกับรสดีนะครับ
อืม
นี่ทุกคนละกำ
ถ้าคือตู้มี
จิ้มรสดีหน่อย
อือหือ อืม อร่อย
มันเปรี้ยวอมหวาน
Saya
ฮะ
มันต้องใส่รสดีหน่อย
ni dan ada sini ni. Oh.
เดี๋ยวดูที่อยู่
Ya, แต่ที่บ้านโถเลยเนี่ยอีอาอาเลย
อืม
อืม
ที่อาอาบ่บ่ไม่กว่า
อืมอร่อย
อืม
เนี่ยก็ก็ที่อาอามันที่คือแต่ก็อย่าพูด
รอดู
ที่ก็อย่าพูดอ่ะ
ดูนะ
เออ
แค่ดู
อืมอืม
ป้าเขาจะลองชิมดูมันเปรี้ยวจริงไหม
มันเปรี้ยวอยู่
มันหวานจริงบ่
มันต้องใช้รสดีหน่อยไม่งั้น กินไม่ค่อยได้
พอชื่อพอชื่อ ปลาที่มัน เป็นเมฆกำลังบอก
ลูกนี้มีสามเม็ด
เออเดี๋ยวเบ้มาเออที่ถือที่ถือ
อืมที่ชื่อ ว่าเราจะจะที่ชื่อ
บ้านอ้อเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเราเจ้าน่ะ
อืมอ๋อเก็บอาคิก่อนที่ อืม เอ้ยกันยังไง อืมแบบเลย ตัวนี้คลิกเดวิอ่ะ
อืม พอแล้วเสียวฟัน
โคไทยเออนี่ไม่เกี่ยวกับบอก
เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ เนี่ย
เบี้ยบอกเป็นยเปรียวเยอะเขาเชื่อตาวี
เป็น
เขาชื่อแบบ ฉีเขาฉี
คือเยอะ
พอ
เรา
ทุกคนเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้เสียวฟัน
ชื่อเขาชื่อจู
อ๋อแล้วมี
มาเป็นโปร
คุบโร
อืม เขาจะไปไปทั่วเลยนะ
เดี๋ยวพัดจะลงก็จะถึง
เนาะว่าจะให้ออกบอลเราเกาะไว้คือบอลเราเกาะไว้หรอนี่
มันจะเกาะแหละ
นี่ครับ
ทุกคนก็
บริสุทธิ์
ผมกินข้าว
ช่วงเวลาตอนเย็นอย่างนี้นะ
อืม
กินข้าวนะครับเย็นนี้ฝนตกนะ ตอนนี้เป็นเวลาจะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับอีก
ฝนตก
เก้านาทีนะอีกเก้านาทีหนึ่งทุ่ม กับข้าวของเราผักน้ำพริกนะครับ
ได้
เดือน
อร่อยมาก
ตังนิดหน่อยมีข้าวเหนียวเพิ่ม
มีข้าวเหนียวเพิ่มด้วยอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดู
ไม่เจอเขาอีกแล้วเจอ
มีข้าวเหนียว
ที่อ่ะ
เหนียวอะไร
ที่นูที่ละ
เบลงเบลงได้แบบ
อันนี้ ดอนบุก โอ้ยต้ม
โอ้จะก่อนตาดำเกิน
มันมีหน่อไม้ต้มด้วยนะ
อืม
มีหน่อไม้ต้มด้วยนะ
ที่ยังไม่ได้ที่บอกว่า
นี่วะ
อ่า
เอาเอาละกรรมให้ผม
เอาละกรรม จะกินยังไงบ้าง
ที่บอก
<laughs> จะ
ใครอยากใครอยากเข้าคือก็เออ
ยำข้าวกิน ไม่เคยเจอเลย
ไม่ไม่เป็นไรมันไม่มีของเปรี้ยวไง
อืม
กินแบบ แกง
กับข้าวก็บ้านๆนะไม่มีอะไรผักน้ำพริกนะ กินเต็มที่ครับ
บ้านเรานี่มีแค่นี้ก็รอดแล้ว
มีแค่นี้ก็อยู่รอดแล้วนะรอดไปแล้วอีกวันหนึ่งนะ
รอดแล้ววัน
มากินข้าวกันครับ
Aku kalau beli le kita, apa itu ni lah mah. Aku tahu dah itu ni lah mah. Apa ibu boleh boleh boleh.
นี่ เอาเอาเอาไปอยู่
Apa ibu oh ah tu dia ni tu oh nak jadi le nyo. Bre bre bre. Nya ni.
อืมเพราะนี่กินแทนหน่อไม้เลยเนี่ยยอดหน่อไม้นี่ดูสะของจริง นะ
Bapa.
เอาบอลหน่อตา บุบบุบ อืมกันเร็วกันเร็ว
พอเวลาหนึ่งคัน
ไอ้ต้องกับแบบเจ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 
อี
อีกตอนนั้นไอ้ก็เจเจเจ
ขนาด
ว่าโอ้ว่าใช่ แล้วเอาหมูบ้านไหนมาว่าใช่
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่คิด แบบที่ก็มา
อืมนี่ทุกคนข้าวโพดนะครับเผานะ
มา เลือกกินดีกว่า
มันก็อยู่ข้างบ้านเนี่ยเลยนะที่แม่ผมปลูกไว้ แต่มันเผาเยอะไปหน่อยนะมันเลย
มันต้องเป่าให้ไหม้มันถึงจะหอม
ไหม้ ไหม้เกรียนไปเลยนะมันจะเป็นมะเร็งเอาสิลูกพี่เอ้ย เอาเอาตรงนี้ดีกว่า
อาทิตย์ไอ้ที่มันไหม้ก็อย่าไปกินเลย
เวลาเย็นๆแบบนี้นะ ก็กินข้าวติดนะครับ
ไอ้เย็นๆไม่รู้ถ้าฝนตกเนี่ยย่างได้ทั้งวันอ่ะ
ต่อด้วยข้าวโพด ใช่ อากาศเย็นๆนะ
นี่แต่สิบเปปูโคตรบุตรได้ยะทุกคนเลย
วันนี้อากาศ น่าจะประมาณยี่สิบกว่าองศา
ถ้าเป็นเล็กเขาบอกออกแบบบุตรได้เลยตุ้มแม่มุทิโนโคตร
นภาไม่ให้หรอ
อร่อย
ไปเล็กคนนภาไม่ให้หรอจ้ะ
อืม
ค่ะ
อยู่แบบนี้นึกถึงตอนเด็ก
มึงได้ไงบ้า
อืม
ๆช่วงหน้าหนาวนะเผา
แม่คือ
ไม่ต้องเนี่ยที่ตัวโบราณเด็กปลอๆเลย
ข้าวโพดกินนะครับ
นอกของเรา ไปอีกแล้ว
เราจะคิดทำ เอาลองดูดิ
ตอนนี้สองทุ่มแล้ว
เยอะ อย่าดูว่ายังพูดไปอีนี่
ทุ่มกว่าๆก็ อีกสักพักเดี๋ยวผมก็
จะอีกอะไรกัน
จะเข้านอนแล้วนะ
แกอะไรแบบนี้
อร่อยมากครับ อร่อยมาก ได้ครับ สวัสดียามเช้านะครับทุกคนวันนี้ก็ เข้าไร่กันแต่เช้าเลยนะครับผม ก็ดื่มกาแฟกินข้าวกันเสร็จแล้วนะ ลุงกินข้าวยังครับ
ยังครับ
ลุงไม่ไม่ไม่กินข้าวเช้าใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ลุงเนี่ยไม่ กินข้าวเช้านะทุกคนปกติก็จะดื่ม นะครับกาแฟแล้วก็เข้าไร่เลย นะ เป็นชีวิตประจำวัน ส่วนมากจะไม่ค่อยกินข้าวเช้านะข้าวเช้านี่กินไม่ได้นะ กินได้ครับแต่กินไม่ลง <laughs> ไม่อร่อยนะครับผมเช้าๆนะผมก็กินไปนิดเดียวนะ กินเพื่อ มีแรงในการทำงานต่อนะ แต่ลุงนี่คือตำนานแล้ว ไม่ต้องกินนะแข็งแรงครับ กิน <laughs> กาแฟแก้วเดียวอยู่ได้ครึ่งวัน
คือว่า
ใช่อยู่ได้ประมาณครึ่งวันนะครับ นี่บรรยากาศเช้าๆนี่สดชื่นนะครับทุกคน ที่ไร่ข้าวเรานะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะ ปลุกข้าวกันแล้วนะตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศนะครับรอบๆนะ ไร่ข้าวนะครับให้ทุกคนชมนะ
ปัดท่อมามาคุย ที่ที่แม่มาละ เราให้ครอบเรื่อยๆเนาะ
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนนะ ตอนที่ทำงานเนี่ยผมก็ไม่ได้อัปเดตให้ชมนะครับ ทำงานนะ ถ่ายตลอดก็ <laughs> เหนื่อยงานไม่เดินนะลุงเนาะ <laughs> นี่วันนี้ก็ได้ไปเวิร์กนี้นะนี่ก็ เสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนั่งพักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวนะครับหิวข้าวแล้วตอนนี้ เที่ยงกว่าแล้วนะ สิบสองนาฬิกา วางอุปกรณ์ก่อน อ่ะขอบคุณครับลุง ดื่มน้ำก่อนครับ มันก็ไม่ร้อนมากนะวันนี้ อากาศ ลมพัดบ้างนะครับ โอเค ไปกินข้าวกันลุง
อ่า ไปไปไป
ไป ไป โอ้ เสร็จแล้ว โอ้หิวข้าวแล้วลุง ไป กินข้าวเที่ยงกันทุกคน โอ้
อืม
วันนี้มีขนุนกินด้วยนะขนุนเนี่ยลุงเอามาจากบ้านนะ
อันนี้เนื้อเนื้อดีมากนะครับเนี่ย
ข้างล่าง อุ้ย มัน
เวลา
หอมชุยเลย
ของพันดำเขา
ใช่เอา ต้นข้างๆบ้านใช่ไหม
อืมลูกเยอะไม่ได้ไปถ่ายดู จานทะลุนี่กูจะฟ้องทิ้งแล้วยาแล้ว เพราะมันเป็นทำไมทะลุกูแทง
ข้าวลุง
เอากินเลยไม่ต้องรอใครเลย
ล้างมือ ไม่ต้องรอใครเลยกินเลย เดี๋ยวลองกินขนุนดูทุกคนรสชาติเป็นยังไง หอมมันหรือเปล่า
เข้าไปเอาแล้วลงลง
อือ อร่อยลุงหอม
ไม่ ไม่ใช่หรอก
อืม
ไม่ใช่ละไอ้แต่ละไอเยเนี่ยยังหวานเลยนั่นแหละ
หอม
ไอ้อะไร
เขาเรียกอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก
ไอเยคือ เนี่ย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  ยังหวานนะไอเนี่ย
อืม
อยากจอโอ้โหยังเอามามา
อืมกินข้าวเที่ยงกัน
เอาจะเอาพันมาทำ
อืม อร่อยอยู่ อันนี้หน่อไม้หน่อไม้ต้ม
ง่ายเป็นง่าย
อันนู้น ต้นบุบต้มนะครับ
ตอนมีโยโอ้ยตอนนี้ว่าเนี่ยพอได้ขี้
กินข้าวกัน นี่ทุกคนสับปะรดครับอันนี้ ต้นหอม สับปะรดต้มหอมนะตรงนี้ สับปะรดก็มีหลายต้นอยู่แม่ผมปลูกไว้นะ ต้นพริกนะครับมีหลายต้นอยู่ แต่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ พริกนะครับ ไม่งามเลยนะพริก แล้วก็ต้นกล้วยอันนี้น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้กระเจี๊ยบลื่นนะครับอันนี้กระเจี๊ยบลื่นนะ กระเจี๊ยบก็ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บข้าวโพดนะครับไปกินที่บ้านนะ ข้าวโพด มีหลายต้นอยู่นะครับ เอาไปต้มนะ ข้าวโพด จะไปต้มที่บ้าน หลาย สิบกว่าลูก เดี๋ยวกินไม่หมดเอาไปฝาก นะครับหลานนะ ตอนนี้ผมได้ข้าวโพดมานะ เต็มกระเป๋าเลยนะครับนี่ เอาไปแค่นี้พอเดี๋ยวกินไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางนะครับกลับไปที่บ้านโน้นนะ เดี๋ยวไปลงคลิปให้พี่ๆชมก่อนนะเดี๋ยวค่อย มาช่วยพรานใหญ่กับ พรานดำนะครับใหม่นะ เดี๋ยวไปดูกล้วยอ๋อ กล้วยน้ำว้าก็ยังไม่แก่นะมีอยู่ สองเครือนะครับนี่ตรงนี้ ต้นข้าวโพดก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ มีอีกหลายต้นเลยนะครับนี่ ข้าวโพด ข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็ข้าวโพดครับ กินไม่หมด เยอะเกินนะ กล้วยน้ำว้านะครับ อืม ลูกไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ ลูกมันเล็กมากนะ อืม นี่ใกล้จะแก่แล้วกล้วยน้ำว้า เหมือนเป็นกล้วยไข่หรือเปล่า ผมดูทรงแล้วคล้ายๆกล้วยไข่นะ นี่ บ้านเนี้ยรกมากนะ กลัวงูเข้า นี่ท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำนะ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ข้างล่างตรงนู้น ต้นพริกนะครับ บรรยากาศ รอบๆนะครับบ้านป้าก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะผมจะเดินทาง กลับแล้วนะครับ น่าจะอีกพรุ่งนี้อีกวันเนี่ยน่าจะใกล้เสร็จนะ อีกสองวัน วันสองวัน เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะมา ไม่รู้จะมาอีกวันไหนนะ ไม่วันอังคารก็วันพุธนะครับน่าจะมา ที่นี่นะ นู่นปลูกกันอยู่ตรงนู่นนะ เมื่อวานผมก็ช่วยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนั้น ลุง ไปก่อนครับ โชคดีครับผม <laughs> เดี๋ยวมาหาใหม่ครับ รู้เรื่องนะครับ นี่อันนี้ก็ท่อนะครับทุกคนมีน้ำไหลตลอดนะ นี่ต่อประปานี้นะครับ เอาน้ำมาจากภูเขานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นน้ำนะครับมาจากไหน ก็ลอกก็ลอก คิดว่าตัวอะไรนะ จะถึงแล้วทุกคนอีกนิดเดียว ตรงนี้จะเป็นต้นน้ำนะครับ มีท่อประปาวิ่งอยู่นะ ท่อประปาเขาวิ่งตามนะครับนี่ นี่เป็นห้วยเล็กๆนี้เลย ที่เราใช้ต่อน้ำนะครับเอาน้ำไปรดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็เอาใช้บนบ้านนะ นี่ ตรงนี้นะครับผม เป็นนะครับ น้ำที่เอาไปใช้นะ นี่ครับ เอานี่ปิดไว้เพราะว่า พวกการขยุงขยะเข้านะเป็นที่กองอีกทีนะครับ โห กว่าจะแบกมาได้แค่นี้เนี่ย เยอะอยู่นะเราก็ใช้เวลานานนะแม่ผม แบกมานะ ข้างบนนี่ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำ น้ำเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ใต้ดินนะครับ ออกมา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมนะครับจะขอตัวเดินทางก่อนแล้ว เพราะว่าผมต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ระยะทางนะครับที่เดินเนี่ยอีกไกลมากๆนะครับผม ก็ฝากนะครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะคลิปต่อไปเนี่ยผมจะ ไปที่ไหนก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอตัวลาแล้วนะครับ โชคดีทุกคนครับ